สวัสดีค่ะทุกคน Elizent นะคะ วันนี้จะพามาพบกับ เอ ดี Carry ตัวใหม่ของเกม League of Legends อย่าง Yunara เจ้าของฉายา The Unbroken Fate หรือว่า สทราชั่วนิรันดร์เอง Passive ของ Yunara นะคะจะเป็น Wall of the First Lands ก็จะทำ damage เวทเพิ่มเติมค่ะสำหรับการโจมตีติด cri นะ
ส่วนสกิล Q เนี่ยจะเป็นสกิลที่เราเก็บ stack ให้ครบ แปด stack โดยการยิงพวก minion หรือ creep เนี่ยก็จะได้หนึ่ง stack แล้วก็การยิงแชมเปี้ยนเนี่ยจะได้สอง stack พอเราเก็บครบ แปด stack ปุ๊บ ก็จะยิงชิ่งไปโดนตัวรอบๆ
ส่วนสกิลสองนะครับเป็นการปาลูกปัดไป จะมีสองจังหวะ
With every moment that passes,
จังหวะที่สองก็จะ ใหญ่แล้ว
I am further from the place I once called home.
ก็ แรง มากๆสกิลนี้นะครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งของสกิลสองนะครับที่สำคัญของ Yunara เลยก็คือมันเปิด map ด้วยเวลาปาไปอย่างนี้ เราจะเห็นศัตรูที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสกิลสามก็คือมันจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรากดแบบปกติ กดวิ่งออกได้ ห้าร้อยสิบห้า กดวิ่งเข้าหาหน้าศัตรูได้ ห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะประมาณนี้
ส่วน ulti ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่เปิดปุ๊บมันก็จะเข้าสู่โหมด ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกดสกิล Q เลย มันจะเหมือน auto ใช้สกิล Q ได้เลย แล้วก็สกิลที่สำคัญเนี่ยคือสกิล W ที่แบบทำ damage ได้แรงมากๆ แล้วก็สกิล E ที่พอกดเข้าสู่โหมด ulti ปุ๊บจะสามารถกระโดดข้ามพวก terrain อะไรอย่างนี้ได้
เอาบูนะครับ ตีตัวหลังเลย